สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้นะคะจะเป็นด้ามงาฝักงานะคะ ท่านเป็นมีด ด้ามงาฝักงา ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่เล่มนี้จะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สิบสองนิ้ว งาสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ตรงนี้ก็จะรัดด้วยนาคนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปะตังนะคะ แล้วก็แหมเงินนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะนี่นะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นใบมีดแบบนี้นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เฉพาะใบมีดมีความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ มีความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็สิบสองนิ้วนะคะนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระหนกดอกไม้ กระดูกงูร่องลึกสวยงามชัดเจนมากเลยนะคะ พุทธคุณของท่านนั้นเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ เฉพาะใบมีดเจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่าน ถ้าด้ามรวมฝักก็สิบสองนิ้วนะคะ นะคะ งาสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จะรัดด้วยนาคแล้วก็นาคแล้วก็ทองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหมเงินนะคะ นี่ก็จะเป็นแปะตังนี่นะคะ ทุกท่านมีความสวยงามนะคะ เล่มนี้ไม้ก็ไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ นี่นะคะ ความสวยงามมากๆเลยนะคะ งาก็สวยมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามรวมฝักนะคะจะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะเล่มนี้ ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สิบห้านิ้ว ขนาดมีดควานช้างนะคะ นี่นะคะทุกท่านมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดของหลวงพ่อนี้ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ ลมเพลมพัดนะคะ คนโดนของ เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็พกมีดของท่านติดตัวไปด้วยนะคะ เอาไว้ที่บ้านที่หิ้งพระนะคะ ก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มารับชมด้านในกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะมี ความแห้งแกร่งมากเลยนะคะทุกท่าน จะเป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ หรือนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันตรีนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระมหาอุด หลวงพ่อท่านก็จะลงคาถาไว้ที่ใบมีดนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เฉพาะใบมีดนะคะจะมีความยาว ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วเลยนะคะ เล่มนี้ ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่สิบห้านิ้วเลยนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน นี่ก็ขนาดควานช้างเลยนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่ จะอยู่ที่สิบหกนิ้วเลยนะคะ เล่มนี้ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ นี่นะคะ รับชมด้านในกันเลยนะคะ ใบมีดเล่มนี้มีความสวยงามนะคะ ทรงก็สวยงามมากๆเลย เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน ครั่งมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ ใบมีดสวยมากๆเลยนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งเลยนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ความยาวเฉพาะใบจะอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย มีดของหลวงพ่อนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยนาคนะคะ แล้วก็แปะตังแล้วก็แหม่เงินนะคะ กลั่นนี้นะคะ นะคะ งาก็เป็นงาสีขาวนะคะ ก็มีรอยแตกร้าวของความเก่าเก็บนะคะ นี่นะคะทุกท่าน คลั่งมวลสารแน่นหนานะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ วันนี้ก็มารีวิวทุกท่านได้รับชมสามเล่มสามขนาดนะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามให้นกมีดหมอนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ